งาน้อยไหม
ยายรุ่นสิพัดร้านปลาหมึกพี่น้อง
โอ้ย
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขพี่น้องจ๋าสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องจักเที่ยงคือบ่ายแหละ
บ่ายแล้ว
บ่ายบ่ มาแล้วก็ไปเสียหยามันคือดินต่ออีกโอ้ยหก
นี่กำลังหอม
เนี่ยแจ้ ปลาตัว
ลูกปลาหมึกบอล
เออร้านปลาหมึก แซ่บแท้แน่นอนสุด
ร้านปลาหมึกพี่น้อง น้องก็เคยเห็น
<laughs> เขาซื้อแต่หนวดยากเนาะตัวน้อยมันบ่ซื้อเลย
<laughs> หนวดมันพี่น้อง เป็นหนวดปลาหมึก
อันนี้ลูกมัน
ลูกปลาหมึกบ่
ปลาหมึกป่องน้อยเห็นดิ
เออ
เขาสิขายถุงสำเร็จนี่
อันนี้เป็นลูกปลาหมึกพี่น้อง ยายรุนจะเป็นคนผัด
เอาถุงรสดีจึงไปใส่ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
น้ำตะวงแบบเดิมเป็นกระตุกนั่นน้ำมันหอยนะตุก30 บาท อันนี้มันแพง
น้ำมันหอยในซื้อมาไว้ผัดไว้ทอดพี่น้อง สำหรับเป็นพวกผัด
เออลืมรสดี
สู่คู่แฝดกิน ใบกะเพรา
ผัดเผ็ดน่ากินจัง
กำลังหอม ไปแล้วหาเห็ดกับไรสัพี่น้องเอ้ย
ช่วยกันไปแกงเด้อ
ฮ้อน มันนั่นกระแดงนะเห็ดบ่อยากออก
ให้ทุกคนบ้านเอาบ่ถ่ายกินพัดนะเขาติเอา คนยัน
คู่แฝดกับไปหากับสาวันกับบ่ได้
มันแห้งเลยมันแห้งมันเละ
มันกระแดงผลบ่ตกพี่น้องเอ้ย ท้ายด้วยใบกะเพราพี่น้อง
ลืมเอาใบมะฮุกมาใส่เนาะ
หอมหอม
ค่ะ
แล้วก็รอมันสุกจักหน่อยก็ตักได้ เน้นน้ำเลยพี่น้องเพราะว่าคู่แฝดเขามักน้ำ
นี่นั่นบอก
โอ้ย
โอ้
ผัดบ่มีน้ำซ้ำหนึ่งเขาบ่ได้อยากเลย
หวดเขาหุงเนาะ
กินกับข้าวสวย
มาเติมอีกสินะ ถ้าบ่มักปานนะ
เติมลายแล้วเธอเติมมาจางซะเด้อ
รสดีลงไปอีก พอเค็มหรือบ่แซ่บ
เค็มหลายก็บ่แซ่บ ต้องเอาพอดีกินกับข้าวสวยพี่น้องจังเข้ากัน
ว้าตัวหอมบัด
ตอนนี้หม้อกำลังพดนะทุกคน ออกอยู่เลย
ปรุงนะบัด
ฝีมือยายรุนปรุงเลย ว้าว
โอ้โหคือหอนมือนี่เฮ้ย
สุกแล้ว
มาได้ช่วยล้างมือได้กินข้าว
ขึ้นมากินข้าวแล้วทางตาราง
อย่าลืมบ่เห็นแบบเทชุดๆน้ำมันสิลด
อ้า ว เต็มจานพอดีพี่น้อง
เอาน้ำออกก่อนเอาตอนมาใส่อีก
เรียบร้อย
ปลาถูมาเด้อพะยาพัดปลาหมึกเด้อนี่ ปลาหมึกน้อยแซ่บเวอร์
ปลาหมึกหน่อย ของกระฟัดแล้วพี่น้อง
อ้าวไป
มาทอพัดเทศปวก
กินก็นี่บ่อิ่มก็ไปกินอยู่วัด
อ้าวโอเค
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนะ
สบายดีเด้อพี่น้องจ้า
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
พ่อใหญ่สร้างมารอบซองเลยเด้อ
<laughs>
แกงเห็ดปวกเมื่อกี้นี่
รอบแรกนะแกงเห็ดปวก
กูก็รอบสองคือกัน เป็นยอดเธอนั่นแหละโทรหาบ่หับเซอร์สิบ่พัดแล้ว กินข้าวจนอิ่มพันขลาดออกมาพี่ดอกเอ้ย
เอา
แกงเห็ดปวกอิ่มแล้วบ่กิน
ก็เราถ่ายคลิปไง เรายังไม่ว่าง
มามาพี่น้องกินข้าวนอกกันแซ่บ
อีแม่อิ่มก็เลยบ่ได้กิน
ผัดปลาหมึกน้อยห่วยอิ่มแกงเห็ดปวกเนาะ
ถ่ายคลิปกับแสง หน้าห้องกับบ้านเดี๋ยวเครื่อง
มาแต่ตลาดวันอาทิตย์บ่
มาแล้วก็กวดบังคองพี่น้องแล้วห้องก็ออกมา
แม่นเอามาเบิดบ่
ซีมเบิ่งว่าแซ่บบ่
แซ่บ
เป็นเธอทำอีเลยนะที่สั่งปลาหมึกอันนี้มากินนะ
แม่น
ได้กินปฏิญามได้มันแซ่บกว่าหนวดยากได้สู
เนาะมันเป็นแบบนุ่มๆกรึบๆนะ
โอ้ย คันมันใหม่กว่านี้แห้งคัก
เบิดนี่นะ140บาทพี่น้อง
มันสิเป็นกุดๆอยู่
เขาขายเป็นกล่องกล่องละ70 บาท
ก็พอซื้อได้เฮ้ย
ไม่ได้เนาะ
แม่รับช่วงใส่ปลาหมึก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ปลาหมึกเก่าเขามันกระทึก
เหรอปลาหมึกหน่อยมันถือนะ มันแพงกับปลาหมึกไง
โอ้ยทงสำเร็จเห็นเขาซื้อในบันคืนน่ะ300ผู้ใดเฮ้ย
อืม
ปลาหมึกป้องอันนี้นะ
แพงเลยพี่น้อง ของเป็นราคา
บัดนั้นว่าพาดหนวดมันสิขยา
ของทะเลนะ
ขึ้นมางาม
แต่ว่ามาหอดบ้านเฮานั้นบ่อยากสดปานใดเดี๋ยวนะ
เออทะเลก็จักอยู่ไสเนาะหาก็บ่เห็น
มันก็แม่นอะไรเนาะ มึงเวียดไปเลย
มันบ่ได้อยู่ในอัน กรุงเทพได้กายกรุงเทพลงไปอีกทะเลนี่กะ
มาทะเวียดนะ ปลาหมึกวันเฮานะ
ทักมาจะใช่ดอกบจักเห็นเขาเอามาใหายแล้วก็กินหมด
เห็นเขากวดอยู่นางฝรั่งหมดแล้ว
มีหัวชอบมามันมาจะใช่ จักมันแม่นปลาหมึกแท้ถึงบอก
มาเลี้ยงไว้ลองเบิ่งในน้อยใช้อ่างน้ำงัวนะ
ตายเบิด
มันอยู่บ่ได้
น้ำจาง
มันน้ำทะเลเหรอ
น้ำจืด เอาเกลือว่านลงให้มันเค็ม
ของทะเลมันตกอยู่น้ำทะเล
เนาะ
บอก
เอาเกลือลงลองเบิ่ง
เออน้ำทะเลมันเค็มเอาเกลือลง
พอดีแล้วลง ข้าวหนึ่งกับผู้อ่างล่างขึ้นมาแล้วก็ได้กินแล้ว
แซ่บบ่สิมัน บ่ทันได้เคยกินปลาหมึกน้อยเด้อค่ะไผเอามา
เด็กๆก็กินข้าวไปแล้วยกหนึ่งต้มมาม่าว่าซั่น
ว่ามันช่วยแล้วแม่นกลมข้าวเลยเนาะ
จนเที่ยงเลย
ใช่ไหมครับ
อย่ามาให้เรานะ ก็เราไม่ว่างไง
หายไผกินแล้วรอบใดกะ
คือตัวหน้าสองยก แซ่บคือเก่าแหละ
อืม
กินไว้เพิ่มมือแรงมือแรงเราก็ไม่ได้กินอีก
อันนี้เรื่องฉลองนะสั่งปลาหมึกมันเลยพี่น้อง
กินลูก กินคือเก่า
คลิปพาไปหาสอนกับเด็กหน่อยนะหอด50,000แล้วไปสอนแมงดานะพี่น้อง
มื้อแลงไปขุดจิหล่อเฮ้ยจิหล่อตู้อีวะ
ตั้งแต่นางเปิดซองมานะบอกเคย มีคลิปทำอิฐนี่แหละที่หอด50,000บอกเคยมีคนเบิ่งไลน์ปานนี้เนาะ
เป็นคลิปแรกเลยนะทุกคน
โอ้ยบ่ได้เอาแยงขึ้น น้องปลีข้างชวนมันน่ะทรงมีหัว น้ำหลายๆบ่ได้เอาแยงจะชะเล้งขึ้น
มีอยู่แล้วแค่ไก่ปลาน่ะ ขนาดแล้ว
หวกเสียบ
ตัวหนังก็เป็นคายบดตัว
บ่และ น้องไก่หมูยันเข้าบ่สอนน่ะเด้
เฮ้ยมาทันเขาดอก
ไปแล้วนะ
ทันเขาเนาะเขาก็ฮู้จัก
เขาว่าจากแล้วรถอันว่าเซียนเข้าชิป้าไปหาเจ้านะ
เขาให้ฉลาดกว่าเจ้า
ค้างเงินอีกไม่ถามเลย
เขาแห้งแต่ละมื้อเขาให้กิน
ที่ใบกะเพรา
เผ็ดโผดว่ะ
พอดี
เผ็ดเยอะ แสดงว่ากินเผ็ด
ไปถามหมอนะห้องหมอมักอยู่แล้ว ห้วยต่ำมาห้องว่านนี่
เมื่อลุบ
บ่เบิดเลยอ่าเลย
ๆย่างเหรอคะไม่สุดเลย
เขาน่ะกินเผ็ดได้พี่น้องนะ เดี๋ยวก็กินได้หลายพร้อมอีก
น้ำอ้อยก็คายเบิดแล้วบ่มีน้ำอ้อยกิน
เอาไปละ
ห้วยไปส่งเช้านี่สอง
หัวหน้าบอกว่า
เสร็จ
ให้ขายโหลดตุกละ50
อืม
มันจะเฮิรนอะไร
ขายแล้วนะ
จะนับพ้นตกมาอย่างเงี้ยข้าวตัดปั้นขายโหลด
อืม
โอ้ยอ้อยพันหวานมันก็หวานคือเก่าเห็นบ่ดำนั่นแล้วเขายังปั่นอยู่แซ่บ ถ้าแนมดำนั่นแล้วสิปั่นเบิ่งอีก
อืม งานคือเก่า
มันเป็นน้ำพันธุ์เลย
บอกเขาตุก50กับขายโหลด
อะไรนะ
เออคันอ้อยโรงงานนี่ช่วงใช้มันจืดเฮ้ย
ไปส่ง
อันนี้มันหวานตลอดของมัน พันธุ์มันเฮ้ย
มาเอาเองที่10 บาทกับขาย
อืม
โอ้
คันเว้าเลยสิบ่ได้ค่าขูด
ไปเอามาหอดสิบ่ได้หอดปุ๋ยหอดน้ำมัน
ว้ายค่าขูดแม่นบ่เมื่อยค่ายก็ค่ายเห็นเว้าแล้วสิลดลงลดลง 50ก็พอแล้วมาเอาอยู่บ้าน
อืม
อยู่หม่องมัน
ไปส่งก็60คือเก่าหั่นแหละ
เออไปส่งก็60น้ำมันก็บ่ได้กินน้ำเฮ้ยเนาะ
น้ำอ้อยมันก็ยังอ่ะ
โลด
สีเดิมคือเก่าอยู่ปั่นวัน
โอ้ยังหวานจัด
ข้าวเอาอีกเด้อเด้อหาผ่อนบ่พอขยะหาบ่
ปั่นใช่
ทั้งเพชรทั้งหอด
ไปฮอดใช้หาเห็ดปวกนะ
ก็อร่อยอยู่นะทุกคน
ได้หอบนึงบ่ไปหาเห็ดปวกนะ
อืม
ไปหอดจ้ะ
ทำออกระบาดในพ้นตกทำออกแพ้ขี่รถไปรถบัดนี้ ไปบ่มลายผม
ไป
มันก็จะออกอยู่มาแล้ว
คำบ่หลายคนก็จักย้านได้เฮ้ยเลาะป่าเขานะเฮาบ่เคยป่าเขาย้าน
มันแห้งต้นมันเวทพิษนะ
โอ้ยสิญาตินักกังเวน
โอ้ยสิชวนจะไปอยู่
เออเขาจะพาไปดอก มันออกโลดเฮ็ดนะ
แป๊บแน่วันแน่
ตัวบ่มันลายผู้
โอ้ยเสียเวลาบริหารง่ายคือละโงกเธอสิบอกไปหาหลอกส่งๆเซ็ง
เออ
เฮาบ่จักหม่องมันน่ะจักมันออกในใส่ เฮ็ดละโงกออกจากไปเฮ้ยมันจังสิละโกกละเกกในเฮาบ่จักหม่องกะ
ฉันแบบพวกเฮ็ดแบบ เฮ็ดมาปีน่ะ
คันเฮ็ด กับเฮ็ดปวกน้อยเฮ้ยเฮาหาไปแล้ว
หากันสิหาได้
เอาเนื้อเขา
ใครแน่นะเฮ็ดปวกน้อยนะ
ๆเอาบ่ครับ
เอามี
อิ่มบ่
อย่าอิ่มมันทันเบิด
เอาหอยจงมาใส่มา
จักคือโตยังเนาะสู้อะล่องอะแล่งอยู่
ดักแดะ
ตัวแสบนี่ว่านี่แหละมาซีเฮือนกูนะ
กล่องอีแมงแดงเล็งเซ็ง
แล้วว่าไปกล้องมันเลยเปิดคือไม่เนาะ
อืม
หน้าที่มันนับอยู่เลยลุน
คาตั้งกล่องบ่มี
หก
ก็เดี๋ยวมันนับ
มันหาไปใช้บริเปิดกล้อง
เอาบ่หาไปเจ้าเขา
ถ่ายบางหันนะว่าบักเฮิงหนึ่ง
เอาไหม
งงไปเบิ่งแบบ กล้องดับ เสียฟอร์มไปเลย
ความใส่เอาไหม
กินไหมอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ อันชวนที่ว่าไม่ใช่กินไม่นั่นได้อยู่ดอก
เชิญก็อิ่มก็ไปไวๆโลด
อิ่มยังเมื่อเทียรูปรูปด้วยค่ะเอิญน้ำลังบริยินพี่ดอก
ขั้นคลองแบบนี้นะได้ยินเอิญ
อืม
เอิญมากินมื้อแรกอีกก็ได้นะครับ
มา
มีแล้วบ่เสียมหนอขูดจิหล่อนะ ชื่อแล้วบ่
กินข้าวแล้วเพนว่าสิพากันไปคุดจิโร่เพนนะ
บ่แลแดดอ่อนพวกก็
ก็ค่ำไปแล้ว
ขุดมาแต่ชวนตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันทันออกปีกที่ดอกอ่ะ
โอ้ยนั่นแหละมันจังบ่ยากปีดบ่มากเด้อจิหล่อออกปีกนะกินยาก
มันบ่แก่นะเนาะ
ได้ละ
โอ้ยแซ่บ
ไปแล้วหนึ่ง
เขาบริสุทธิ์เขากินเลยแซ่เลยแซ่เขาก็ไปเลย
น้ำเย็นอยู่พี่ได้ห้ามกับ
อย่าเถอะ พามันงุมนะ
ตู้เย็นพี่
ยาก
น้ำเย็นอยู่ตู้พี่
เอาใจไปละ
เจ้าวันไล่ให้ยาก
เอาใจไปแล้วเอาเรื่องสู่ของใครของมัน
กินแล้วเขาไล่ให้ล้างจานพร้อม
อย่าแล้วความจริงสิอิ่มมาแล้ว
กินแล้วบ่ค่ะ
ซิมอนสู้ๆนะ กินเก่งๆเลยไปกินบุฟเฟ่ต์เด่นน่ะเอ้ากินแล้วผัดตับอะไร
หัวตำไหม
ผัดไข่เย่ามันลงเอา
บ่ต้องอันนั้นเด้อให้เขาอดข้าวซะก่อนคันไปกินน่ะนะ
เดี๋ยวกระเพาะขึ้น
เออ
กระเพาะขึ้นนะที่แบบไปกินนะเสื้อเขาโลดเขาหลับแล้ว
มันกุ้มค่าเอาสมมุติว่าสิไปกินแล้วก็บ่ กินข้าวแล้วแต่เช้าแล้วก็ไปบัด
เขาเคยพ่อแล้วอันว่าอดเข่า
กินเก่งคือเขาเราบ่ต้องอดก็ได้มันกินเรื่อยๆ
อดเข่าแบบว่าให้หิวแล้วสิไปกินเลย
กูห้ามกินขายในประเทศนี้
เออ
โอ้ย
รูปตายเจ้ากินนะ
โก้อย่าไปขึ้น
จานเดียวก็
จะหาว่า
หน่วยคลัมเพาะ
บ่เบิด
มีแต่ผู้ซื่อ กินให้มันอิ่มซิมอน
แซ่บมันแซ่บ
อิ่ม
นั่นยอม
นี่เห็นว่า
เขากินข้าวจนอิ่มไปจังเลยมา
โอ้ยอิ่มแกงเห็ดปัวใส่เห็ดเค็มมันได้หลายโพด
แกงเห็ดปวกใส่เห็ดเค็มพี่น้องเลย
เอาบ่มา
บ่ สิสดเบิ่ง
บ่ได้มันก็แซ่บอยู่ใด มันแบบหย่ำกึดกึดกึดน่ะนะ
แซ่บ
มันนุ่มๆนะพี่น้อง
แซ่บกว่าพวกใหญ่
แม่น
เออ
แซ่บกว่าปลาหมึกใหญ่อีก
ผักสดมันสิแซ่บกว่านี้เนาะ อันนี้มันแบบ
คือบ่สดแบบกะเพราเนี่ยมันแซ่บ
ลูกปลาหมึกพี่น้อง
หลานมันไม่สุก
ร้านปลาบึก
อันแล้วลูกน้อยมันบัดบ่เคยเห็นชูเห็นแต่หนวดยักษ์
รู้สึกว่ากินละ
โอ้ซีมอนสู่ตายขนาดพี่น้องอะ
คนว่า
ซุปมะม่วงอีกบ่เคยกินเยอะ มัน
อิ่มแล้วก็ไปแพร่ ชมวิว
โอ้มันบ่ย่อยไปแล่นเด้อกินแล้ว
ขี้ฝุ่น
<laughs>
ขี้ฝุ่น
ชมวิวเบิ่งขี้ฝุ่น
หลดกายมาขี้ฝุ่น
ฝนบ่ตก
โอ้ยอิ่มแล้วนะ พี่น้องจ้ามาห้องนี้สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะลาแล้ว
อิ่มเลย แซ่บแซ่บ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีกินอิ่มแล้วก็
แล่นบัด
แยกโตไปไผไปมันนะค่ำจังนะเพราะว่าสิไปก้นจิรออีกว่าซั่น